บังแจ็คเปิดปากแม่แตงโมส่งมือถือมาให้เอง พูดแล้วได้จ่ายเงิน สามแสน ให้แม่แตงโมหรือไม่ เป็นประเด็นฮือฮาเป็นอย่างมาก เมื่อ เฟซบุ๊กแตงโมนิดา โพสต์ข้อความเคลื่อนไหว จนหลายคนสงสัยว่าตกลงแล้วมือถือของแตงโมนั้นอยู่กับใครกันแน่ เพราะมีการโพสต์ภาพที่ไม่เหมาะสม และไม่เกี่ยวข้องกับคดีของแตงโม จนสังคมได้วิพากษ์วิจารณ์การกระทำดังกล่าว ต่อมาทนายเดชาทนายความแม่ของแตงโม ได้แถลงข่าวยอมรับว่า แม่แตงโมได้ส่งมือถือแตงโมไปให้บังแจ็ค โดยแม่บอกว่ามีเจตนาดีเพื่อค้นหาคดีฆาตกรรมของแตงโม เพราะบังแจ็คบอกว่าจะสามารถกู้ไฟล์กู้ข้อมูลต่างๆในมือถือของแตงโมได้ ซึ่งก่อนหน้านั้นแม่ได้ติดต่อประสานงานไปทาง Apple Store แล้ว แต่ไม่สามารถทำได้ จึงส่งมือถือไปให้บังแจ็คที่สหรัฐอเมริกา ค่าส่ง สองพัน กว่าบาท ซึ่งตอนแม่ส่งไปก็ไม่ได้บอกทนายเดชาแต่อย่างใด ล่าสุดรายการถกไม่เถียงดำเนินรายการโดย ทินโชคกมลกิจ ให้ทีมงานได้ติดต่อไปยังบังแจ็ค ถามประเด็นที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์ออกมาแถลง โดยบังแจ็คก็ยอมรับว่าโทรศัพท์มือถือของแตงโมนั้นอยู่ที่ตนเองจริง โดยคุณแม่แตงโมเป็นคนส่งมาให้เอง ยืนยันว่าไม่มีการโอนเงินไปให้แม่แตงโม ที่แม่แตงโมส่งมา เพราะต้องการให้ช่วยกู้ข้อมูลคืนมาจากมือถือ ซึ่งตนก็พยายามกู้อยู่ เพราะข้อมูลเยอะพอสมควร ตอนนี้สามารถกู้ข้อมูลสำคัญสำคัญมาได้บางส่วน มีคลิป ข้อความ รูปภาพ ข้อมูลการรับงานโอนเงินบางส่วนที่ถูกลบไป โดยรวมแล้วน่าจะมีรูปประมาณ ห้าหมื่น ภาพ คลิปที่กู้มาได้เป็นคลิปที่ไม่สุภาพของน้องโม บังแจ็คยังรับด้วยว่าเพจ Happy Melon Official ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งล้านห้าแสน คนนั้น เป็นเพจของตนที่ได้รับอนุญาตจากคุณแม่แล้วในการโพสต์สิ่งเหล่านี้ ส่วนที่โทรหากระติกและมีการส่งภาพส่วนตัวของแตงโมไป เรื่องนี้นั้นตนไม่รู้ เป็นความผิดกระติกที่ให้สื่อถ่าย ปกติการคุยโทรศัพท์ต้องคุยเป็นการส่วนตัว วันที่เราโทรไป กระติกวางสายทันที สื่ออย่าไปเข้าข้างพวกนี้ ทำไมไม่ไปถามว่ากระติกลบข้อมูลทำไม ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ